ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งใคร ครบจบ กันแดดพร้อมบูสต์ผิวใส แล้วเอาไปลองไหมล่ะ
โอ้โฆษณา
P O แค่จะปกป้องเธอเอง จะปกป้องเธอเอง
แกแกดูนี่ดิ
P O P O P O Care กันแดดให้สีพลัสชุ่มชื้นหน้า
มาทุกแพลตฟอร์มเลยอะ
เอาจริง ซื้อมาลองดิปะ
ลองเลย ลองเลย ลองเลย
ลองเลยไหมล่ะ ลองเลยไหมล่ะ เอามาให้ลองแล้ว นี่เลย ครีมกันแดดพร้อมบำรุง ลองเองเลย จะได้รู้ว่าแคร์แค่ไหน POCARE HYAC+ บล็อกแสง บูสต์ผิวใส กันแดดเนื้อเซรั่ม เกลี่ยง่าย สบายผิว บำรุงผิวอย่างล้ำลึกด้วยนวัตกรรม HYAC+ ที่ผสานพลังไฮยา แปด โมเลกุล และวิตามินซี หนึ่งร้อย เท่า จากคาคาดูพลัม เพื่อบูสต์ผิวใส และดูชุ่มชื้นขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
P O P O P O Care กันแดดให้สีพลัสชุ่มชื้นหน้า
แค่แค่ แค่ เห็นไหม พูดกี่ที ก้อยมีแต่แค่
กันแดดให้สีพลัสชุ่มชื้น
ลองเลยไหมล่ะ